สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องโชคโค้งสุดท้าย น้องโชคให้เลข3ตัวห้างเดียวพี่น้องเราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องโชคเป็นให้เลขตัวใดไปเลยค่ะ เมื่อนี้พี่น้องมาตามน้องโชคโค้งสุดท้ายพี่น้องโค้งสุดท้าย1 สิงหาคม68พี่น้อง มาพอกับน้องโชคน้องโชคคนมาแต่เอาถ่านพี่น้องน้องโชคค่าถ่านพี่น้อง น้องโชคคนเอาถ่านมาขายพี่น้องแมงดักเลยซอยอุดหนุนเพิ่นสองสอบ น้องโชคคนไปเผาถ่านนะลูกเนาะไปเผาถ่านมาขาย ได้หลายสอบบ่ลูก ได้หลายบ่ ได้หลายสอบบ่ น้องโชคมันไปเผาถ่านกับพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เอาถ่านมาขายถ่านดังฟืนดังไฟพี่น้องฝ่ายหนึ่งเขาหนึ่งน้ำสอบหนึ่งไว้สอบหนึ่ง 40 บาทพี่น้องเอ้ย อันนี้โค้งสุดท้ายน้องโชคโค้งสุดท้ายแหละ น้องโชคจะให้เลขตัวใด1 สิงหาคม68น้องโชคจะให้เลขตัวใด
468
468ให้3ตัวเลยติลูกติโทษพี่น้องน้องโชคให้เลข3ตัวเลยพี่น้อง468บ่แน่ได้พี่น้องอาจจะ3ตัวแตกก็เป็นได้พี่น้อง468เดี๋ยวแม่น้องดาจะตัดออกมาเด้อพี่น้องเด้อเป็น46 86 48 สามในต้นนะพี่น้องเนาะเลขก็ได้ เลขน้องโชคกันนะ น้องโชคในสามคู่นี่บักลามักตัวใดแห้งที่สุดลูก นี่ในสาม
มาตัวนี้
เดี๋ยวบักลาเน้นตัวใดลูก
มาตัวนี้ตัวตึง
อ๋อ บักลามักข้างหน้าหรือข้างหลัง
ฮะ
บักลามักตัวใดอะสี่ FC บังดู
นี่ตัวนี้
อ๋อ มัก68โอเค
ตึงไหน
ทางเทิงใดมันจะออกข้างมันจะออกข้างบนติลูก หาน้องโชค
ตึง
มันจะออกข้างบนติลูก
ฮะ
มันจะออกข้างบนบ่
ข้างตึง
เน้นบนเนาะทางเทิงคือข้างบนพี่น้องเอ้ย <laughs> ภาษาเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเน้นบนน้องโชคเน้นบน เน้น68เดี๋ยวแดงได้สิวงกลมให้เด้อพี่น้องเด้อเน้น68น้องโชคบอกเน้นบนเด้อพี่น้องเด้อสรุปเลขของน้องโชคนะคะ เลขของน้องโชคโค้งสุดท้าย น้องโชคให้468เน้นบน เลขน้องโชคโค้งสุดท้ายน้องโชคให้มา468 468เน้นบนเด้อพี่น้องคุณว่า แมงดาตัดออกมา46 68 48น้องโชคบอกให้เน้น68เน้นข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆซ้ำมักเบิงมักกระจัดบ่มักกระเบิงเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง บ่แน่น้องโชคอาจจะโชคสมซื่อก็ได้พี่น้องอาจจะ3ตัวแตกก็เป็นได้พี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแม้กระทั่งแม่น้องอดากับน้องโชคก็เป็นแค่แนวทางพี่น้อง มักกระจัดหรืออาจจะไปตรงใจกับเลข ของ FC ก็จัดเลยพี่น้องบางคนเนาะเพิ่นมีเลขในใจของเพิ่นอยู่แล้ว468แบบนี้แหละมันไปตรงกันแบบนี้พี่น้อง น้องโชคก็เป็นเด็กน้อยที่น่าฮักพี่น้องแม่ดาก็อยากสนับสนุนเพิ่นเพราะว่าน้องโชคเป็นเด็กขยันพี่น้องเมื่อนี้เพิ่นไปไสมาไสสิเพิ่นก็มัก ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยตาซอยยายพี่น้องเพิ่นอยู่กับตากับยายพี่น้อง เพิ่นก็สิไปอัน เพิ่นก็สิพากัน สูดว่างว่างจะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา พอหรือ ตายายเห็นนะพี่น้องก็พาน้องโชคไปไร่ไปนาไปเผาถ่านเนาะลูกเนาะ มาขายพอได้ซื้อขนมให้ลูกหลานให้แพมซื้อขนมซื้อแพมเพิร์สนะพี่น้อง ก็ขอบคุณน้องโชคหลายที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับน้องโชคนะคะ น้องโชคก็เป็นเด็กน้อยตาฮักตาฮักน้องโชคบ่ได้ไปเลี้ยงงัวนะลูกเดี๋ยวนี้ บ่ได้ไปเลี้ยงงัวนะเดี๋ยวนี้
ไป
งัวก็ไปเลี้ยง ไปเฮาไปเฝ้างัวพร้อมแล้วก็ไปอันนี้นำแม่นบ่ลูก พี่น้องป้าผมก็จะเอาฐานพี่น้องก็นะเพิ่นขายฐานไปสอบไปสอบเลยเด้พี่น้องนะ ก็ขอบคุณน้องโชคหลายที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับเลขน้องโชคนะคะ คนพี่น้องเด็กๆตกเย็นมาพากันมาแต่ไห้แต่หน้าพี่น้องพุ่นนะ พากันมาแต่ไห้แต่หน้าก็เต็มอยู่เดินวะอยู่เดินบ้านพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะ <laughs> พุ่นใส่ตั้งเสื้อบ่ใส่ฮอดเสื้อผ้าก็มีพี่น้องพุ่นนะ รองเท้าก็บ่ใส่ก็มีพุ่นนะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ว่าน้องนาดาน้องอันดาก็อยู่พุ่นนะพี่น้อง <laughs> เต็มอยู่เลยพี่น้องพุ่นนะพากัน <laughs> ตกเย็นมาครับมาแต่นา โอ้พี่น้อง บ้านแม่น้องดาเด็กน้อยลายขนาดพี่น้องเด็กน้อยสุดยอดพี่น้องนี่ พากันเตะตะกร้อเตะบอลพี่น้อง ตกเย็นมาก็พากันมาไห้แต่หน้าแล้ว พ่อแม่พากลับมาแต่ไห้แต่หน้าก็มาเล่นพี่น้องนะ อันนี้ส่วนหนึ่งเด้อพี่น้องมายังบ่ครบพี่น้องถ้ามาหลายกว่านี้อีกนี่ ตอนนี้แม่น้องดากำลังไปนาพี่น้องเนี่ยบรรยากาศทางไปนาบ้านแม่น้องดาพี่น้องเนี่ย ช่วงนี้บ้านแม่น้องดากำลังดำไห้ดำนาพี่น้องเอ้ยนี่น้ำ บรรยากาศ นี่ตอนนี้กำลังพากันนั่งรถไถไป นั่งรถไถกันไปแบบนี้พี่น้อง
จะเบิ้งหนักของเขาเลยจ้ะ
ไปแบบนี้พากันไปแบบนี้ก็พี่น้องเด้อ ไปกำลังไป บรรยากาศขี่รถไถ บรรยากาศขี่รถไถ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แถวนี้เพิ่นก็ดำแล้วแล้วเกือบเบิดแล้วพี่น้องนะ ทางดำทางพายพี่น้องเอ้ยเนี่ยไทยนะ อันนี้มีเกียร์1 2 3 4เดือ4ไห บรรยากาศพี่น้องตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆพี่น้อง ฝนตกปล่อยๆ บรรยากาศทุ่งนาสิมีเสียงรบกวนเด้อพี่น้องเสียงรถอีแตน เด้เขาเจ้าดำ อุ้ยกากะกางามเนาะ พี่น้อง
เอ็งมีลูกมี
เอาก้าข่อย เขาเจ้ามีคือสิแล้วบ่ได้เนาะเนี่ย
ผู้ข่อยบ่แม่นเขาพายหญ้าพาย
ช่วงนี้หน้าฝนพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่ก็ลำบากพี่น้องเอ้ย นี่บรรยากาศทางบ้านแม่องดา นี่ฝนตกค่ะก็หยุดเด้อพี่น้องเด้อแม่องดาก็เลยสิพามาเลาะเบิ่งพี่น้องนี่ ฝนตก ฝนตกแห้งอยู่เมื่อคืนพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกพี่น้องเด็กน้อยเขาสิมานี่ เขาจะมาปีนต้นไม้ต้นหยังนี่พี่น้องนี่ นี่หมากว่าหมากหยังพี่น้องนี่นี่หมากว่าป่าพี่น้องเด็กน้อยเขาสิมากินพี่น้องนี่ นี่ตัวแดงๆอยู่พี่น้องเห็นบ่แดงๆนี่ บรรยากาศแบบบางดาพี่น้อง บรรยากาศ ลงสีขาวพี่น้อง